อ่าสวัสดีครับนักเรียนชั้นป .หก ทุกคนนี่ก็เป็นคลิปสุดท้ายแล้วนะครับที่เราจะได้เจอกัน และถึงแม้ว่าพวกเรานั้นจะไม่ได้เจอกันเลยนะครับนักเรียนอาจจะไม่รู้จักคุณครูด้วยซ้ำว่าคุณครูเป็นใครแต่คุณครูก็ขอขอบคุณนักเรียนทุกคนมากนะครับที่ให้ความร่วมมือในการจัดการเรียนการสอนของครูในครั้งนี้ และคุณครูอยากจะฝากชิ้นงานชิ้นสุดท้ายนะครับคืออยากให้พวกเรานำสิ่งที่เรียนรู้มาในหน่วยที่สองนี้นำมาสร้างโปรเจกต์อะไรก็ได้โดยการเขียนโค้ดภาษา Scratch จากนั้นถ่ายรูปส่งแต่สำหรับที่ใครไม่มีคอมนะครับสามารถวาดรูปส่งก็ได้นะครับหรือจะนำโค้ดเก่าๆที่คุณครูได้สอนไปนะครับเอามาวาดรูปแล้วถ่ายส่งก็ได้นะ เมื่อนักเรียนถ่ายรูปส่งมาแล้วนักเรียนก็ฝากไปทำแบบทดสอบหลังเรียนด้วยนะครับ แล้วก็หลังจากนี้นะครับคุณครูก็จะพยายามตามงานสำหรับคนที่ยังไม่ทำงานเลยนะแต่ตามงานให้ครบทุกงานทำทุกคนนะครับโดยคุณครูจะนำคะแนนส่วนนี้ ไปตัดคะแนนเพื่อส่งต่อให้กับคุณครูท่านต่อไปที่จะมาสอนพวกเราในเทอมถัดไปนะครับคุณครูก็ขอขอบคุณนักเรียนมากๆนะที่ให้ความร่วมมือกับคุณครูมาจนถึงจะใกล้จะจบเทอมหนึ่งนี้แล้ว และคุณครูก็หวังว่าพวกเราจะได้เจอกันอีกนะครับสำหรับวันนี้คุณครูขอขอบคุณมากเลยนะครับสวัสดีครับ